เธอเป็นสาววายใช่ไหม อย่าเพิ่งปฏิเสธนะ เพราะฉันสังเกตออกตั้งแต่ตอนที่เธอพูดคำว่าจิ้นอะ หรือเวลาที่เธอเห็นผู้ชายสองคนยิ้มให้กันแล้วเผลอทำเสียงไอ ออกมาเบาๆ โดยที่ไม่รู้ตัว ใช่ นี่แหละ โลกของสาววาย โลกที่เต็มไปด้วยความละมุน ความอบอุ่น และความจิ้นที่คนข้างนอกเขาไม่เข้าใจหรอก ซีรีส์วายส่วนใหญ่ก็แตกต่างจากละครน้ำเน่าหลังข่าวที่เราเคยดูมาตลอดนะครับ มันเริ่มมาจากนิยายกับแฟนฟิกที่สาววายอ่านแล้วชวนให้สมองไหล ฟินจิกจนหมอนจะขาด เพราะคุณนักเขียนอ่ะเขาใส่ใจสุดๆเลย จนเราได้มีโอกาสเห็นความสัมพันธ์ที่โลกจริงไม่ค่อยให้เห็น มันไม่ใช่เรื่องของใครเป็นใครนะครับ แต่มันคือเรื่องของความรู้สึกที่เกินกว่าเรื่องเพศ ก็เลยทำให้สาววายอินจนฟินไปตามๆกันยังไงล่ะครับ และสาววายส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ดูเพราะอยากได้ความหวือหวานะครับ แต่ดูเพราะมันน่ารักดี มันคือความสัมพันธ์ที่ใส่ใจ ละเอียดและมีความหมาย มันต่างจากละครหลังข่าวที่เต็มไปด้วยการตบตีแย่งชิงสมบัติ แย่งผัวแย่งเมีย ในซีรีส์วายกลับมีพล็อตเรื่องที่เข้มข้นมากครับ เนื้อเรื่องที่มีชั้นเชิง และอารมณ์ที่จริงกว่าเยอะมากๆ บางเรื่องเนี่ยถึงกับทำเอาน้ำตาซึมเลยนะครับ เพราะความรู้สึกของตัวละครมันบริสุทธิ์ คือไม่ต้องพูดคำว่ารักเลย แต่คนดูก็รู้ว่ามันรัก ในแต่ละตอนเราจะได้เห็นความละมุนแบบที่หัวใจต้องหนุบหนิบทุกตอน การส่งสายตาเบาๆ การปัดผมให้กัน หรือแค่คำพูดง่ายๆว่า แค่อยู่ตรงนี้กับกูก็พอแล้ว ทุกฉากมันละมุนจนต้องเอามือทาบอก และพูดเบาๆว่า ตายแล้วแม่ เคมีมันดีเกินไปอ่ะ และในโลกของสาววายนะครับ มันไม่ใช่เรื่องว่าใครจะเป็นเคะหรือเมะด้วยซ้ำ แต่มันคือพลังของเคมีของสองคนที่โคจรมาชนกันแบบพอดิบพอดี บางคู่ดูแล้วใจเต้นแรงแบบไม่ต้องมีฉากหวานเลยด้วยซ้ำ เพราะแค่แววตาก็สามารถเล่าเรื่องราวได้ทั้งหมดแล้ว และถ้าใครจะเข้าใจให้ลึกหน่อย ก็จะรู้ได้เลยครับว่าสาววายไม่ได้ชอบเพราะว่าเขาเป็นผู้ชายรักผู้ชายนะครับ แต่เพราะมันมีหนึ่งวลีที่ว่า ฉันไม่ได้ชอบผู้ชาย ฉันชอบแค่นายคนเดียว ประโยคนี้ล่ะครับ คือแก่นของความจิ้นของคนส่วนใหญ่ที่ดูซีรีส์วายเลย แล้วคุณรู้อะไรอีกไหมครับ สิ่งที่สาววายรักมากที่สุดในความสัมพันธ์ของคู่จิ้น ไม่ใช่ตอนที่เขาจูบกันด้วยซ้ำแต่มันคือตอนที่เขาปกป้องกันโดยที่ไม่ต้องพูดออกมา ตอนที่อีกคนหนึ่งเหนื่อย แล้วอีกคนก็ยื่นขวดน้ำให้ ตอนที่แค่แตะไหล่เบาๆ แล้วพูดว่า มึงยังมีกูนะ นั่นแหละครับคือฟีลของความรักที่เข้าใจกันโดยที่ไม่ต้องนิยาม เป็นความสัมพันธ์ที่เรียบง่ายแต่มีพลังที่สุด นี่แหละครับที่ทำให้ซีรีส์วายมีมิติทางอารมณ์มากกว่าที่หลายคนเข้าใจ มันคือการพูดเรื่องความสัมพันธ์ในมุมที่ละเอียดอ่อนที่สุดของมนุษย์ และคนดูโดยเฉพาะสาววายเขาสัมผัสได้ บางทีมันก็ทำให้เราแอบคิดขึ้นมานะครับ ในโลกที่มีแต่การตัดสินกัน คนแบบเราจะมีใครเข้าใจบ้างไหมนะ เราจะเจอใครที่มองด้วยฟิลเตอร์แบบในซีรีส์ที่พระเอกมองนายเอกนั้นบ้างไหมนะ และพระเจ้าล่ะ มองยังไงกับสิ่งนี้ พระเจ้าที่บอกว่าทรงเป็นความรัก จะเข้าใจ feel จิ้นไหมนะ แล้วมาลองดูไปพร้อมๆกันดีกว่าครับ ว่าในมุมมองของพระเจ้า โลกของวายจะหน้าตาเป็นยังไง ก่อนที่เราจะคุยกันในมุมมองของพระเจ้า อยากจะขอเล่าเกร็ดเล็กๆที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้มาก่อนนะครับ คำว่าวายที่เราพูดติดปากกันในทุกวันเนี่ย จริงๆแล้วมันมาจากคำว่ายาโอย คำนี้เริ่มใช้ในญี่ปุ่นช่วงปลายยุค 1970 ในหมู่คนเขียนการ์ตูนญี่ปุ่นมังงะที่เป็นผู้หญิงครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ชอบวาดเรื่องราวของชายกับชาย ในมุมที่อ่อนโยน อบอุ่น และเข้าใจหัวใจของกันและกัน ตอนนั้นคำว่ายาโอยไม่ได้หมายถึงเรื่องเพศเลยนะครับ แต่มันมาจากคำย่อภาษาญี่ปุ่นว่า ยามานาชิ โอจินาชิ อิมินาชิ แปลตรงตัวก็คือไม่มีจุดพีค ไม่มีจุดตก และไม่มีความหมาย หรือพูดง่ายๆก็คือ เรื่องราวที่ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรเลย ขอแค่ให้ฟินก็พอ เหมือนที่คนดูพูดว่าไม่ต้องอธิบายเยอะ แค่เขามองตากัน ฉันก็จบแล้ว จากตรงนั้นคำว่ายาโอยก็กลายมาเป็นวายที่ใช้เรียกเรื่องแนวนี้กันแบบทั่วเอเชียครับ รวมถึงไทยเราด้วยนะครับ แล้วคุณรู้ไหมครับว่าประเทศไทย คือหนึ่งในประเทศที่ทำซีรีส์วายได้ดีมากๆ จนได้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปแล้วด้วยซ้ำ ทั้งเนื้อเรื่อง ทั้งนักแสดง ทั้งเคมีของคู่จิ้น มันได้กลายเป็นวัฒนธรรมร่วมที่คนทั้งโลกเข้าใจว่าวายจากไทย คือละมุนอบอุ่น และมีความจริงทางอารมณ์มากๆ แต่ในอีกมุมหนึ่ง ซีรีส์วายก็กลายเป็นกระจกสะท้อนความต้องการของหัวใจมนุษย์ คือเราทุกคนอยากถูกเข้าใจ อยากมีใครอยู่ข้างๆ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนตัวตน อยากมีใครสักคนที่พูดว่า มึงยังมีกูนะ แบบในซีรีส์เรื่องนั้นนั่นแหละครับ และนี่แหละ ก็คือจุดที่พระเจ้าทรงเข้าใจเรามากกว่าที่เราคิด เพราะในพระคัมภีร์ไม่ได้เริ่มจากการห้าม แต่มันเริ่มจากการเข้าใจ มีข้อหนึ่งที่ผมอยากจะลองให้ฟังดูนะครับ อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ 139 ข้อ 1-2 เขียนไว้ว่า ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์ และทรงรู้จักข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้น พระองค์ทรงทราบ พระองค์ทรงเข้าใจความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกล นี่คือพระเจ้าครับ ที่เห็นทุกอย่างในใจของเรา แม้แต่สิ่งที่เราไม่พูด เห็นเวลาที่เราจิ้น เห็นเวลาที่เรายิ้มคนเดียวตอนดูฉากนั้น แต่แทนที่จะดุ พระองค์ก็เข้าใจ เพราะพระเจ้ารู้ว่ามนุษย์ทุกคนล้วนอยากถูกรักในแบบที่ตัวเองเป็น และนั่นก็คือสาเหตุที่ในพระคัมภีร์ พระเจ้ามักจะพูดถึงความรักที่ไม่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข อย่างใน1โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่ 4-7 ก็บอกไว้ว่า ความรักนั้นก็อดทนนาน และมีใจปราณี ความรักไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่หยิ่งผยอง ไม่หยาบคาย ไม่เห็นแก่ตัว ไม่ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดีในความอธรรม แต่ชื่นชมยินดีในความจริง ความรักทนได้ทุกอย่าง เชื่ออยู่เสมอ มีความหวัง และความทรหดอดทนอยู่เสมอ เห็นไหมครับ พระเจ้าไม่ได้บอกว่ารักต้องมีรูปแบบเดียว แต่พระองค์กำลังบอกว่ารักแท้ต้องมีลักษณะแบบนี้นะ คืออดทน อดกลั้น มีความหวัง และไม่ทำลายกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณดูซีรีส์วายแล้วรู้สึกอิน ก็อย่าเพิ่งรู้สึกผิดที่หัวใจเต้นแรงนะครับ เพราะสิ่งนั้นมันกำลังบอกว่าคุณยังมีความสามารถที่จะรักอยู่ และพระเจ้าก็สร้างหัวใจคุณให้มีสิ่งนั้นโดยตั้งใจ เพียงแต่พระองค์อยากสอนเราว่า ความรักที่สวยงามที่สุด ไม่ใช่แค่ตอนเขามองตากัน แต่มันคือความรักที่เข้าใจและปกป้องกัน แม้ในวันที่ยากที่สุด แบบเดียวกับที่พระเยซูทรงทำกับเรา นั่นแหละครับ เอาจริงนะ สิ่งที่เราเห็นในจอ มันช่างเป็นฟีลที่สวยงามบริสุทธิ์ จนทำให้เรารู้สึกว่านี่แหละ คือความรักที่มันควรจะเป็น บางทีเราก็เริ่มอยากจะมีโมเมนต์แบบนั้นในชีวิตจริงบ้างจริงไหมครับ คำถามคือ แล้วพระเจ้ามองเรื่องนี้ยังไง คือถ้าจะให้พูดกันตรงๆ พระเจ้าไม่เคยต่อต้านความรู้สึกดีๆ ที่เกิดจากหัวใจมนุษย์เลยนะครับ แต่อะไรล่ะที่พระเจ้าสนใจจริงๆ นั่นก็คือความรักนั้นจะพาเราไปในทิศทางไหนมากกว่า เพราะความจิ้นอาจเริ่มจากความรู้สึกดีๆ แต่ถ้ามันเริ่มพาเราออกห่างจากความจริง หรือทำให้เราหลงไหลในภาพในหัว มากกว่าคนในชีวิตจริง พระเจ้าก็อยากจะสะกิดเตือนเรานิดหนึ่งว่า ลูกเอ๋ย กลับมาอยู่กับความจริงก่อนเถอะ ในพระคัมภีร์มีข้อหนึ่งที่พูดถึงเรื่องนี้แบบตรงมากๆ อยู่ในโรมบทที่ 12 ข้อที่ 2 เขียนว่า อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม พูดง่ายๆคือพระเจ้ารู้ว่าโลกนี้มีกระแสมากมาย มีทั้งสิ่งที่ดูดี ดูอบอุ่น ดูรักแท้ แต่ไม่ใช่ทุกอย่างที่นำเราไปสู่ความจริงของพระเจ้า ไม่ใช่เพราะพระเจ้าอยากห้ามเรารักนะครับ แต่เพราะพระองค์อยากให้เรารู้ว่าความรักที่แท้จริง คือสิ่งที่ไม่ทำร้ายตัวเราในระยะยาว อย่างบางคนดูซีรีส์วายแล้วเริ่มเผลอเปรียบเทียบ ทำไมแฟนเรามันไม่ละมุนแบบพระเอกในเรื่องนี้วะ ทำไมชีวิตจริง มันไม่เคยมีใครเข้าใจเราแบบในซีรีส์เลยอะ แล้วเราก็เริ่มหนีจากโลกแห่งความจริง แล้วเข้าไปสู่โลกจิ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แต่รู้ไหมครับ พระเจ้าไม่ได้อยากให้เราหยุดจิ้นนะ พระองค์แค่ไม่อยากให้เราจิ้นจนลืมจริง เพราะความสัมพันธ์ที่แท้จริง มันไม่ได้มีความละมุนทุกวันนะครับ มันมีวันที่เหนื่อย มีวันที่ทะเลาะ มีวันที่อยากหนี แต่รักแท้จะอยู่ตรงนั้น แม้ตอนที่เราไม่สมบูรณ์ เหมือนที่พระเยซูทรงอยู่กับเรา แม้ในวันที่เราเละเทะที่สุดนั่นแหละครับ เพราะงั้นถ้าใครกำลังดูซีรีส์วายอยู่ แล้วรู้สึกอบอุ่นกับโมเมนต์ของคู่จิ้น พระเจ้าก็ไม่ได้ดุคุณหรอกครับ แต่พระองค์อยากจะกระซิบว่า ลูกเอ๋ย ความรักที่เจ้าชอบในเรื่องนั้น มันก็มีอยู่จริงนะ เพียงแต่ข้าอยากให้เจ้าพบมันในชีวิตจริง ไม่ใช่อยู่ในจอ เพราะพระองค์คือคนที่สร้างต้นฉบับของความรัก ความรักที่ไม่จบแค่ตอนจบของซีรีส์ แต่เป็นความรักที่อยู่กับเราในทุกตอนของชีวิต และรู้ไหมครับ ในโลกที่ทุกคนกำลังตามหาความรักแบบละมุน พระเยซูคือคนที่เข้าใจความรู้สึกนั้นที่สุดเลยนะ เพราะพระองค์เคยรักคนที่ไม่รักตอบ เคยอยู่ข้างๆคนที่หนีไป แล้วก็เคยให้อภัยคนที่ทำร้ายพระองค์ นั่นแหละครับคือรักแท้ที่ไม่มีสคริปต์ให้ท่องบท แต่คือความจริงทุกบรรทัดของชีวิต ถ้าความรักที่เราเห็นในซีรีส์วายคือรักที่เข้าใจกันโดยไม่ต้องพูด งั้นรักของพระเจ้าก็คือรักที่เข้าใจเรา แม้เรายังไม่ได้พูดออกมาเลย เพราะใน1ยอห์นบทที่4ข้อที่19บอกไว้ว่า เรารักก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน คือเราจะไม่มีวันรู้จักว่ารักแท้เป็นยังไงเลยครับ ถ้าเราไม่รู้จักพระองค์ผู้ทรงเป็นต้นกำเนิดของความรัก โอเคครับ ถึงเวลาที่จะต้องตั้งคำถามที่ทุกคนอยากรู้ พระเจ้าคิดยังไงกับความรักของผู้ชายสองคนกันแน่ ผมรู้นะครับ หลายคนอาจจะเริ่มขยับตัวบนเก้าอี้กันบ้างล่ะ เพราะนี่คือประเด็นที่ทั้งคริสเตียนและสาววายมักจะอยากรู้แต่ไม่อยากโดนตัดสิน ก่อนที่จะลงลึกในรายละเอียดนะครับ ผมอยากจะพูดบางอย่างก่อนเลยว่า พระเจ้ารักทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นชาย เป็นหญิง หรือจะเป็นชายรักชาย หญิงรักหญิง หรือยังไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ฝั่งไหนก็ตาม พระองค์ไม่ได้รักคุณน้อยลงเลยแม้แต่นิด พระเจ้าไม่เคยตั้งเงื่อนไขครับว่าจะรักก็ต่อเมื่อเจ้าเลิกทำแบบนี้ก่อนนะ ไม่มีเลยครับ พระองค์รักก่อน แล้วค่อยสอนทีหลัง เหมือนที่พระเยซูทรงทำกับทุกคนที่พบพระองค์นั่นเลยครับ แต่ก็พูดกันตรงๆนะครับว่าในพระคัมภีร์ก็มีพูดถึงเรื่องนี้อยู่จริงๆ และใช่ครับ หลายคนใช้ข้อเหล่านี้มาฟาดฟันคนอื่น อย่างที่ไม่เข้าใจเจตนาของพระเจ้าเลย เช่นในโรมบทที่ 1 ข้อที่ 27 ที่พูดถึงชายกับชายและหญิงกับหญิง อาจารย์เปาโลเขียนไว้ว่า ส่วนผู้ชายก็เลิกมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงให้ถูกตามธรรมชาติเช่นกัน และเร่าร้อนด้วยไฟราคะตัณหาที่มีต่อกัน ผู้ชายกับผู้ชายด้วยกันประกอบกิจอันน่าละอายอย่างยิ่ง พออ่านถึงตรงนี้หลายคนก็จะพูดว่าเห็นไหมล่ะ พระเจ้าห้าม แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ใจเย็นๆ เพราะถ้าเรากลับไปอ่านบริบทของตอนนั้นดีๆ อาจารย์เปาโลไม่ได้กำลังพูดถึงความรักแบบเข้าใจ หรือความผูกพันของหัวใจแบบในซีรีส์ที่สาววายดูเลย แต่กำลังพูดถึงความสัมพันธ์ที่เกิดจากตัณหา มันคือเรื่องของการบูชาสิ่งอื่นแทนพระเจ้าครับ ไม่ใช่การเฉพาะเจาะจงแค่เรื่องเพศ หรือพูดง่ายๆก็คือ อาจารย์เปาโลไม่ได้ดุเพราะใครรักใครครับ แต่เพราะมนุษย์เอาความใคร่มาแทนความรัก ซึ่งนั่นแหละครับที่พระเจ้ารับไม่ได้ ผมอยากให้เราจำข้อนี้เอาไว้นะครับ อยู่ใน1ซามูเอลบทที่ 16 ข้อที่ 7 พระเจ้าบอกซามูเอลว่า มนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอก แต่พระยาเวห์ทอดพระเนตรจิตใจ เห็นไหมครับ พระเจ้าสนใจใจมากกว่ารูปแบบ พระองค์ไม่ได้มองว่าคุณเป็นใครกับใครครับ แต่พระองค์กำลังมองว่าคุณรักแบบไหนมากกว่า รักที่ซื่อสัตย์ไหม รักที่มีความเมตตาไหม รักที่ไม่ทำร้ายกันไหม รักที่มีพระองค์อยู่ในนั้นไหม และบางทีก็อาจจะมีสาววายตั้งคำถามว่า พี่คะ พระเจ้าจะรับคนแบบหนูไหม ผมจะตอบเลยทันทีครับว่า หนูไม่ต้องขอให้พระเจ้ารับ เพราะพระองค์รับหนูตั้งแต่ยังไม่รู้จักพระองค์แล้วต่างหาก พระเยซูไม่เคยเดินไปหาคนที่ perfect ครับ แต่พระองค์เดินไปหาคนที่ยังไม่เข้าใจตัวเองดี เพราะพระองค์รู้ว่าความรักแท้ไม่ใช่การกีดกัน แต่คือการชี้ทางกลับบ้าน พระเยซูไม่ได้มองคนรักเพศเดียวกันและพูดว่าบาปนะครับ แต่พระองค์จะพูดว่ามาเถิดลูกเอ๋ย ข้ามีสิ่งที่ดีกว่าที่เจ้าคิด เหมือนที่พระองค์พูดกับหญิงที่ถูกจับได้ว่าล่วงประเวณี ในยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 11 นั่นไงครับ ตอนนั้นทุกคนอยากจะขว้างหินใส่เธอ แต่พระเยซูพูดว่า เราก็ไม่ปักปำเจ้าด้วย ไปเถิดและอย่าทำบาปอีก คำว่าอย่าทำบาปอีกไม่ได้แปลว่าเจ้าเลวมากนะครับ แต่มันคือเจ้าได้รับโอกาสเริ่มใหม่แล้วนะ นั่นคือหัวใจของพระเจ้าครับ ดังนั้นถ้าคุณเป็นสาววาย หรือแม้แต่เป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของชายรักชาย ขอให้รู้ไว้ว่าพระเจ้ารู้จักคุณดีกว่าทุกซีรีส์ที่คุณเคยดู และพระองค์ไม่ได้เกลียดคุณ แต่พระองค์อยากให้คุณรู้จักความรักแท้ที่ลึกยิ่งกว่าฉากละมุนใดๆบนจอ เพราะในที่สุดแล้วความรักของพระเจ้าคือเรื่องจริงที่ไม่มีวันตัดจบตอนสุดท้ายครับ และผมก็เชื่อจริงๆว่าถ้าพระเยซูอยู่ในโลกยุคนี้ พระองค์คงไม่แบนซีรีส์วาย แต่พระองค์อาจจะนั่งดูด้วยและพูดว่า เห็นไหมลูก ความรักมันสวยนะ แต่ความรักของข้า สวยกว่านี้อีก แล้วนอกจากข้อพระคัมภีร์ที่พูดถึงไปแล้วนะครับ ก็ยังมีข้อพระคัมภีร์ที่พูดแรงมากเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครับ อยู่ในเลวีนิติบทที่ 18 ข้อที่ 22 บอกว่าห้ามผู้ชายหลับนอนกับผู้ชายด้วยกัน เช่นเดียวกับหลับนอนกับผู้หญิง เป็นสิ่งพึงรังเกียจ ฟังดูแรงเลยใช่ไหมครับ เอาล่ะครับ เรามาทบทวนดูกันใหม่นะครับ ว่าตอนนั้นบริบทของพระคัมภีร์อยู่ที่ไหนกัน ยุคนั้นเป็นสมัยที่อิสราเอลเพิ่งถูกเรียกให้แตกต่างจากชนชาติรอบข้างครับ เพราะรอบตัวเขาเต็มไปด้วยพิธีบูชาเทพเจ้าอื่น ที่เกี่ยวข้องกับการมีเพศสัมพันธ์ในวิหาร ทั้งชายหญิง ทั้งชายกับชาย มันไม่ใช่แค่เรื่องความรักแล้วครับตอนนั้น แต่เป็นเรื่องพิธีกรรมบูชารูปเคารพ คือใช้ร่างกายถวายให้เทพอื่นแทนพระเจ้า ดังนั้นเมื่อพระเจ้าบอกว่าน่าสะอิดสะเอียน พระองค์ไม่ได้พูดจากความเกลียดนะครับ แต่พูดเพราะพระองค์กำลังเรียกคนของพระองค์ให้กลับมารักพระองค์คนเดียว ไม่ใช่ไปผูกหัวใจไว้กับรูปเคารพหรือสิ่งแทนพระเจ้า พูดง่ายๆก็คือพระเจ้าห้ามเพศสัมพันธ์ที่แยกคนไปจากพระเจ้า ไม่ใช่ห้ามความรักครับ ต่อมาครับ อีกข้อในพระคัมภีร์ที่หลายคนชอบอ้างกัน อยู่ใน1โครินธ์บทที่ 6 ข้อที่9ถึง11 ครับ บอกว่า ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือ ว่าคนไม่ชอบธรรมจะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า อย่าหลงผิดเลย พวกที่ล่วงประเวณี พวกไหว้รูปเคารพ พวกผิดผัวผิดเมีย พวกโสเภณีชาย พวกลักร่วมเพศ พวกขโมย พวกที่โลภ พวกขี้เมา พวกชอบกล่าวร้าย พวกฉ้อโกง จะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า มีบางคนในพวกท่านเคยเป็นอย่างนี้ แต่ท่านทั้งหลายได้รับการล้างชำระแล้ว ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้ว และได้รับการชำระให้ชอบธรรมแล้ว โดยพระนามของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้า และโดยพระวิญญาณแห่งพระเจ้าของเรา นี่ถ้าอ่านแบบผ่านๆนะครับ ใจนี้ก็คงเต้นแบบตุ้มๆต่อมๆกันเลยทีเดียวเชียว แต่ผมอยากจะให้เห็นจุดสำคัญในข้อสุดท้ายของพระธรรมข้อนี้ครับ มีบางคนในพวกท่านเคยเป็นอย่างนี้ หมายความว่าอะไรน่ะล่ะครับ นั่นคืออาจารย์เปาโลกำลังพูดถึงคริสตจักรเมืองโครินธ์ซึ่งมีคนมาจากทุกพื้นเพ บางคนเคยเมา เคยขโมย เคยทำผิด เคยมีชีวิตผิดทาง แต่พอเขาเจอพระเยซู เขาได้รับการชำระแล้ว พระเจ้าไม่ได้ตีตาเขาอีกต่อไป แปลว่าพระเจ้ากำลังพูดว่า ไม่ว่าคุณจะเคยเป็นยังไง ข้ามีทางกลับให้เสมอ แล้วเรื่องเมืองโสโดมกับโกโมราล่ะ ทุกครั้งที่พูดถึงเรื่องชายรักชาย ก็มักจะมีคนพูดว่าเห็นไหมเมืองนั้นถูกเผาทำลายเพราะเรื่องนี้เลยนะ แต่ถ้าเราจะเปิดพระธรรมปฐมกาลดูจริงๆนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเหตุผลหลักที่เมืองนั้นถูกทำลาย ไม่ใช่เพราะเรื่องของชายรักชาย แต่เพราะความรุนแรงและการข่มขืนครับ ในเอเสเคียลบทที่ 16 ข้อที่ 49 พระเจ้าก็ตรัสเอาไว้ชัดเลยนะครับว่า ดูสิ ความจองหองนี่แหละ คือความผิดบาปของโสโดมน้องสาวเจ้า นางและลูกสาวมีอาหารเหลือเฟือ ทั้งมีความสุขและความสงบ แต่ไม่ยอมช่วยเหลือคนยากจนและคนขัดสน เห็นไหมครับ พระเจ้าตรัสเองเลยว่าต้นเหตุไม่ใช่เรื่องของเพศ แต่เป็นเรื่องของหัวใจที่แข็งกระด้าง ไม่รักใครเลย นอกจากตัวเอง ดังนั้นพระเจ้าจึงไม่ได้ลงโทษความรักของชายกับชายครับ แต่ลงโทษการใช้ร่างกายเพื่อกดขี่ผู้อื่น และความหยิ่งผยองที่ไม่เห็นค่าของความเมตตา พระเจ้าทรงมองลึกกว่าพฤติกรรมภายนอกเสมอ สิ่งที่พระองค์อยากเห็นในเราทุกคน ไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหน ก็คือหัวใจที่ยอมให้พระองค์ปรับให้เข้าใกล้ความรักแท้ของพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆ ความรักที่ไม่เอาเปรียบ ไม่ใช้ร่างกายเป็นเครื่องพิสูจน์ ไม่เอาตัณหามาผสมกับความห่วงใย แต่เป็นรักที่เหมือนพระเยซู รักที่ยอมเสียสละ เพราะสุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งที่พระเจ้าสนใจไม่ใช่ว่าเรารักใคร แต่คือรักแบบไหนต่างหาก และเมื่อพระเยซูพูดว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง พระองค์ไม่ได้ใส่วงเล็บต่อท้ายเอาไว้นะครับว่า ยกเว้นถ้าเพื่อนบ้านคนนั้นเป็นเพศเดียวกัน ดังนั้นพระเจ้าทรงถือความจริงไว้ด้วยมือหนึ่ง และถือความรักไว้อีกมือหนึ่งครับ และเวลาพระองค์แตะชีวิตของเรา พระองค์ไม่เคยใช้มือไหนตี แต่ใช้มือทั้งสองข้างกอดเราเอาไว้ ตอนนี้เราจะมาถึงจุดที่ทั้งสาววายและคริสเตียนสายอนุรักษ์ น่าจะได้มุมมองที่เท่าเทียมกันแล้ว เพราะเราก็ได้เห็นทั้งความจริงในพระคัมภีร์ และหัวใจของพระเจ้าไปพร้อมๆกัน ถ้าจะเปรียบพระคัมภีร์เป็นหนังสักเรื่อง ก็คงไม่ใช่หนังแนวห้ามรักอย่างแน่นอน แต่จะเป็นหนังแนวสอนให้รู้จักรักแท้ รักที่ไม่ได้ขึ้นกับเพศ แต่ขึ้นกับพระองค์ผู้เป็นความรัก ใน1ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 8 เขียนไว้ว่า พระเจ้าทรงเป็นความรัก ไม่ใช่พระเจ้ามีความรักนะครับ แต่คือพระองค์คือความรักเลย แปลว่าทุกสิ่งที่พระเจ้าทำ ไม่ว่าจะตักเตือนหรืออุ้มเราไว้ ทั้งหมดนั้นเริ่มจากความรักเสมอ และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไม เวลาที่พระเจ้าพูดถึงเรื่องเพศ พระองค์ไม่ได้พูดในน้ำเสียงการพิพากษาของศาล แต่ในน้ำเสียงของพ่อที่ไม่อยากเห็นลูกเจ็บ พระองค์รู้ว่าความสัมพันธ์ที่เริ่มมาจากตัณหา มันมักจะจบด้วยบาดแผลเสมอ แต่ในความสัมพันธ์ที่เริ่มจากความรักแบบพระองค์จะเติบโตไปถึงนิรันดร์ เพราะความรักของพระเจ้ามันไม่ใช่แบบตอนจบ happy ending แต่มันคือรักนิรันดร์ที่ไม่มีวันจบสิ้น ดังนั้นนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นสาววายสายฟิน หรือคนที่ยังสงสัยว่าพระเจ้าจะเข้าใจคุณไหม ก็ขอให้รู้ไว้ว่า พระองค์เข้าใจลึกยิ่งกว่าทุกซีรีส์ที่คุณเคยดู เพราะพระองค์คือผู้เขียนเรื่องราวของความรักเอง และพระองค์ก็ยังนั่งอยู่หน้าจอชีวิตของคุณ ดูคุณเติบโตทีละตอนทีละตอน พร้อมจะบอกในทุกตอนจบว่ายังไม่จบนะลูก เรื่องของเรายังมีต่อ
ยอม ไม่ใช่แพ้แต่คือชนะยอม แล้วใจได้อิสระยอม ให้พระองค์นำไปก็ได้รู้ว่ารักแท้มีจริง ยอม จากหมูกลายเป็นลูกแกะยอม